อ่าครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ยังอยู่กับรายการ Smash Mono Review นะครับ หรือชื่อไทยเละนิดๆรีวิวนะครับ เออ แล้วตอนนี้นะครับ เป็น project พิเศษนะครับของผมนะครับ เป็นคือ คือการ talk to take นะครับ talk to take นี่แปลว่า เออ talk นี่ก็แปลว่าพูดนะครับ เออ to นี่ก็ถึงนะครับ เออ take นี่แปลได้ร้อยแปดนะครับ ก็คือผมจะแปลเป็นคำว่าใช้นะครับ ก็คือพูดแล้วนำไปใช้นะครับ เออ คือเพื่อนผมหลายคนบอกว่ายังไงอะ ผมน่ะเป็นคนที่พูดเก่ง แต่ผมว่าผมก็เป็นคนไม่ได้พูดเก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมบอกมานะครับ เลยอยากทำตามที่เพื่อนผมบอกครับ คือมาแนะนำนะครับ ถ้าแนะนำอะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าถ้าคุณเห็นนะครับในช่องของผมนะครับ เป็นบริษัทนะครับ Evolution of เอ้ย Evolution of Thailand เออนั่นแหละครับ ถูกละ เป็น เป็นชื่อบริษัทนะครับ ซึ่ง อือหือ อยากให้ทำตามคอนเซ็ปต์ของบริษัทนะครับ ก็ชื่อมันก็บอกนะครับ Evolution คือการพัฒนานะครับ of Thailand ก็คือการทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าอย่างพัฒนานะครับ ก็คือถ้าผมเห็นนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ จากสถิติของสถิติคนเล่นเกมของในในแค่จังหวัดของผมนะครับ มันเยอะมากนะครับ ขนาดตอนเรียนก็ยังมีนะครับ ตำรวจเขาก็ไล่จับกันไปตามภาษาตำรวจนะครับ อ่าครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเป็นห่วงนะครับ ในประชาชนตอนนี้นะครับ จะเป็นพวกเฟกเกมเมอร์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมเดี๋ยวนี้สังคมไทยเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วเหรอครับ เออ ผมจะอธิบายให้นะครับ ซึ่งเท่าในความคิดของผมนะครับ จะมีอยู่ จะมีเกมเมอร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือ Real Gamer กับ Fake Gamer นะครับ ซึ่งผมจะเป็น Fake นิดๆ Fake นิดๆนะครับ ขอย้ำนะครับ Fake นิดๆนะครับ เพราะอาจจะหลุดไปบ้างนะครับ คือผมจะอธิบายให้นะครับ คือ Real Gamer เป็นยังไงนะครับ Real Gamer ก็คือว่าคุณสามารถเล่นเกมแล้วเอาไปใช้ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ถือว่าเป็นอาจารย์เราอีกอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ทำให้พัฒนาสมองได้นะครับ เท่าที่ผมเรียนมานะครับ ก็คือเกมเนี่ยครับ จะสอนคุณได้หลายอย่างมากนะครับ แต่ที่เห็นกันเด่นๆก็คือเป็นเรื่องภาษานะครับ ภาษากับที่มาแหล่งมากับวัตถุดิบอย่างของอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเล่นเกมนะครับ ก็เป็นข้ออ้างได้อย่างข้อแม่นะกับพ่อแม่ให้พ่อแม่ฟังนะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าคุณ ถ้าคุณอยากปฏิรูปประเทศไทยนะครับ ถ้าคุณแบบอยากเดินเดินให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้านะครับ คุณต้อง แล้วถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมนะครับ คุณต้องเล่นเกมแล้วใช้ประโยชน์ให้เป็นให้ได้นะครับ คือถ้าเกมเป็นพวกภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณไม่รู้คำไหนนะครับ Google มีนะครับ Google แปลได้นะครับ แต่อย่ามาแปลเป็นประโยคนะครับ มันจะแปลเป็นภาษาจิกกระดือยมากนะครับ เออ แล้วนะครับ เออ แล้วคุณสังเกตนะครับ ว่าประเทศไทยเขาไม่ค่อยเดินหน้าไปไหนนะครับ มันมีเหตุผลนะครับ คือ คือดูอย่างประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวเขามี สามจี ใช้ก่อนประเทศไทยได้หลายปีมากครับ แล้วตอนนี้เขาจะขึ้นเป็น สี่จี แล้วด้วยซ้ำนะครับ เออ ดูนะครับว่าคนไทยนะครับ เพิ่ง เพิ่งจะได้ สามจี นะครับ ดูสิครับ เพราะว่าคนไทยเรามีอยู่ข้อเดียวเลยครับ ที่ ที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณอาจจะสังเกตเห็นนะครับ ตามข่าวนะครับ ประเทศไทยแข่งที่ไหนก็ได้รางวัลครับ แต่ประเทศไทยมีข้อเสียตรงเดียวครับ คือคนที่เขาเก่งอะครับ เขาไม่ค่อยเรียนเรื่องภาษา เพราะเขาจะเด่นตรงนั้น ถ้าคนไทยเรียนเรื่องภาษานะครับ เชื่อผมครับ ยังไงก็ดีครับ อย่างดูฟิลิปปินส์สิครับ ฟิลิปปินส์นะครับ จะเป็นประเทศที่ก็ถือว่าเป็นพัฒนานะครับ แต่ว่ายังไงล่ะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เออ แล้วคนไทยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ทำไมจะต้องเรียน accent ด้วยนะครับ ซึ่งการ การเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยครับ มันเป็น accent ของแต่ภูมิภาคไปเลยนะครับ แต่ละของ ของ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของแต่ละท้องถิ่นไปเลย เออ นะครับ อย่างเช่นภาษาไทยเราก็มีแบบหลายสำเนียงนะครับ อย่างเช่นสำเนียงเหนือ สำเนียงใต้ สำเนียงอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ครับ ภาษาอังกฤษเราก็มีหลายสำเนียงได้นะครับ ก็ดูอย่างคนไทยนะครับ คนไทยจะไม่มีออกเสียง S ออกเสียงอะไรเลยนะครับ เออ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่า แต่ว่าฝรั่งเข้าใจนะครับ ถ้าคุณบอกเขาไปนะครับ ยกเว้นบางคำเท่านั้นแหละครับ เออ ถ้าคุณดูนะครับ เออ แล้ว เออ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าคนที่เขาอยากเรียนภาษาเก่งๆนะครับ อย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ช่องไปเรียนเมืองนอกนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าครับ ว่าทำไมนะครับ ว่าทำไมคุณไม่ไปเรียนกับประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ครับ เพราะเขาเคยเป็น เพราะเขาเคยตกเป็นอาณานิคมของทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษนะครับ ถ้าคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งนะครับ คุณไปเรียนที่พม่าก็ได้ครับ พม่านี่พูดภาษาอังกฤษปลอเลยนะครับ อ่า ครับ ถ้าคุณอยากเรียนฝรั่งเศสก็ได้ครับ ก็มีอยู่ครับ ประเทศเพื่อนบ้านเหรอครับ ประเทศลาวครับ พูดภาษาฝรั่งเศสเก่งมากนะครับ เท่าที่ผมดูจากวัฒนธรรมเขานะครับ ภาษาฝรั่งเศสนี่เขาแน่นมาก อ่าครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คือ real gamer นะครับ ถ้าเป็น fake gamer คือยังไงครับ คือคนติดเกมแบบบ้าคลั่งนะครับ แบบ addict เลยครับ เป็นแบบเกมเมอร์อะไร เกมเมอร์แบบ อือหือ ไม่เอาอะไรแล้วครับ ชีวิต ชีวิตนี้จะเล่นอย่างเดียวเลย นะครับ นั่นแหละครับ คือ fake gamer นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เป็นอย่างนั้น ประเทศไทยมันถึงไม่มีอะไรเด่นๆเป็นของประเทศแล้วยกเว้นบางอย่างนะครับ เออ อืม ผมจะพูดอะไรต่อนะ อ่า แล้วที่ผมพูดว่าผมเนี่ยเป็น fake นิดๆเกมเมอร์นะครับ ก็ ก็จริงนะครับ เพราะผมเคยก็หลุดๆไปบ้างนะครับ บางทีผมก็ย้อนกลับมาได้นะครับ เออ ครับ แล้วถ้าคุณอยากยังไงครับ อยากฟังฝรั่งพูดได้นะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลยครับ เออ เออ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ผมมีวิธีง่ายๆเลยครับ คือคุณดูอะไรก็ได้ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมแนะนำให้อย่างหนึ่งนะครับ มวยปล้ำครับ มวยปล้ำนะครับ จะเป็นที่แหล่งรวมภาษาอังกฤษเลยครับ มันจะทำให้คุณเก่งอังกฤษได้เยี่ยมมากครับ เออ กับเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ คือ Dota นะครับ T Warcraft เอ้ย สลับกันนะครับ Warcraft T Dota เออ นั่นแหละครับ จะเป็นการสะกดคำของภาษาอังกฤษนะครับ ทำให้เรารู้เรื่องของภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ครับ ก็ เออ ไหนๆก็รัฐบาลนะครับ ไหนๆก็อยากเข้าเรื่องการเมืองบ้างครับ เพราะว่ายังไงอ่ะ ผมก็ติดตามข่าวมาครับ ก็ดู ผมก็ดูข่าวทุกเช้านะครับ เออ เออ ข่าวนี่เขาบอกว่าอะไรนะครับ เออ จะขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ว่าทำไมเขาต้องขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าขึ้นไว้ก็ดีนะครับ แต่ของ แต่ของที่เราจะต้องบริโภคอุปโภค ก็แพงขึ้น โดยที่ถ้าคนไม่ได้ทำอาชีพอาชีพนั้นใช่ไหมครับ เงินเดือนมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาตังค์ได้ยากขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องปรับด้วยนะครับ คนไทยก็อย่างนี้แหละครับ โลภมากลาภหายนะครับ ขนาดมีสุภาษิตมาให้แล้วนะครับ มันก็อย่างนี้นะครับ เออ คนไทยมันรักการสบายครับ ทำยังไงก็ได้เขาสบายนะครับ ก็ ก็ดูอย่างหลายๆคนนะครับ ถ้าคุณคิดจะสบายตอนนี้คุณคิดผิดนะครับ สบายตอนนี้คุณจะลำบากอีกห้าสิบปีเลยนะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับ ผมจริงๆนะครับ ดูจากหลายๆคนได้นะครับ เออ แล้วดูจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาลำบากแค่ไม่กี่ปีนะครับ คุณจะสบายเป็น อือหือ สุดยอดครับ อ่า ก็ เออ จะมีอะไรพูดอีกวะ เออ เกี่ยวกับการศึกษาไทยเหมือนกันนะครับ โอ้โห มีคนมาบ่นกับผมหลายคนมากเลยนะครับ ว่าทำไม ทำไมกูยิ่งเรียนยิ่งโง่วะ ทำไมวะ อ๋อ นะครับ ผมก็มีข้อสรุปบางอย่างนะครับ เท่าที่ผมรู้มานะครับ ก็คือการเรียนแต่ละห้องนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ขอแค่เอาแค่โรงเรียนผมนะครับ คือโรงเรียนผมเนี่ยรับ หนึ่งห้อง ห้าสิบเจ็ดคน อันนี้นี่เฉพาะเฉพาะห้องธรรมดานะครับ ไม่รวมห้องพิเศษนะครับ ห้องพิเศษก็จะ คนก็จะน้อยกว่านี้นะครับ คือ ถ้าคุณสอน ถ้าครูคนเดียวแล้วสอนห้าสิบเจ็ดคน คุณคิดว่ามันจะไหวไหมล่ะครับ มันก็ไม่ไหวจริงไหมครับ พอถ้าคุณไม่ไหว พอครูไม่ไหวคุมไม่ได้ ครูก็ปล่อย ถูกไหมครับ มันก็ไม่ได้นะครับ อ่า ต้องดูอย่างโรงเรียนผมนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่า โอ้ย มัน มันใช้เนื้อที่มันไม่ถูกอะครับ คือ โรงเรียนผมเนี่ย มี ร้อยกว่าไร่ ซึ่ง อื้อหือ ใหญ่กว้าง แต่ แต่ถามว่าจะมีเยอะไปทำไมครับ นักเรียนแม่งก็เยอะเหมือนกัน ไม่รู้จะทำไมนะครับ ไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะครับ ก็คือถ้า ถ้าคุณแบ่งเป็นละห้องละน้อยๆอะครับ แล้ว แล้วกระจายกันไปเรียนนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่โรงเรียน จะไม่มีโรงเรียนขาดแคลนนะครับ เหมือนพวกฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี่โรงเรียนเต็มตลอดนะครับ หาโรงเรียนใกล้ๆบ้านเฉยๆครับ มาตรฐานเขาเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับ ประเทศไทยมันจะได้ครู ครูคนเดียวมันคุมห้าสิบเจ็ดคนไม่ได้หรอกครับ เท่าที่ผมรู้มานะครับ มันจะเป็นประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ กับ กับอีกหลายๆเรื่องนะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ แต่ไม่อยากบอกขอ ขอเอาแค่มันทำง่ายๆครับ อย่างอื่นมันยากไปนะครับ เออ แล้วก็อะไรครับ มันมีอะไรอีกนะติดอยู่ในหัวผมเนี่ย ก็คือ อ่า แล้วถ้าคุณจะรู้นะครับว่า อ่า แล้ว แล้วถ้าคุณไงครับ ชอบเล่นเกมและรักความสบายนะครับ ผม ผมจะบอกว่า โอ้โห อย่างนั้นนี่มันไม่ใช่นะครับ อย่างเช่น พ่อแม่เรียกไปทำงานบ้าน แต่คุณไม่ทำเนี่ยครับ คุณจะ อือหือ ตอนถ้า ถ้าคุณมีเงินนะครับ ผมจะ ไม่ ไม่เกี่ยงเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณโตไปแล้วคุณบริหารตัวเองไม่ได้เนี่ยครับ แล้วคุณหาเงินได้วันละ ไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณจะ เศร้าใจมากนะครับ เพราะว่าคุณทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ ทำงานบ้านอะไรอย่างนี้ไม่เป็นเลยนะครับ คุณจะเสียใจมากนะครับ คืออย่างเช่นถ้า ถ้าพ่อใครเป็น ถ้าพ่อแม่ใครเป็นลูกคนจีนนะครับ หรือว่าใครเป็นลูกคนจีนนะ คุณจะรู้ถึงความลำบากนะครับ คือแม่ผมเป็นคนจีน เอ้ย เออ ไง อาม่าผมอะเป็นคนจีน แล้วแม่ผมอะเป็นลูกคนจีน แบบ อือหือ ผมฟังจากแม่ผมนะ โอ้โห ผมสงสารแม่ผมมากเลยอะ เพราะว่าไงอะ แม่คนเดียวมีลูกเจ็ดคนนะครับ ก็ตอนนั้นเป็นประเทศไทยแบบหา หาประชากรไงครับ เออ แล้วยังไงล่ะ แบบ ต้องต้องไปทำงานข้างนอกครับทุกวันนะครับเพราะว่ามันแบบ เลี้ยงไม่ไหวครับก็ต้องช่วยกันไปทำงานข้างนอกนะครับ ก็โอ้โหแบบขนาดคนรวยเขาก็ต้องทำนะครับคนจีนนี่เขาฝึกคนได้ เก่งมากนะครับผมเนี่ยผมแบบชอบคนจีนมากนะครับในการฝึกคนนะครับ ฝึกคนนี่คนจีนนะครับที่หนึ่งเลยครับ เขาถึงเมืองจีนก็ถึงทำอะไรเป็นนะครับคนจีนอยู่ที่ไหนไม่มีตายนะครับ อยู่ได้หมดครับคนจีนเนี่ย คนจีนอยู่แอฟริกาก็ได้ครับเพราะภูมิภาคของเขาก็ทั้งร้อนทั้งหนาวนะครับได้หมดนะครับคนจีนนะครับผมนับถือคนจีนมากแล้ววัฒนธรรมคนจีนนี่สุดยอดนะครับ ก็คือ ถ้าที่ถ้าผมมาบอกงี้เพราะอะไรครับเพราะว่ายังไงครับ เออ อาอากงของผมเนี่ยเสียตั้งแต่ผมเอ๊ะเสียตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับตั้งแต่แม่ผมอยู่ม หกนะครับอากงผมก็เสียแล้วผมไม่เคยเห็นหน้าจริงของอากงเลยนะครับ แล้วก็อาม่า เสียไปต่อหน้าต่อตาผมตอนผมประมาณอายุห้าหกขวบเองครับเสียไปต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ อืม แล้วก็ยังไง พอไม่มีอาม่าใช่ไหมครับ การฝึกของแม่เนี่ยครับจะ ทรหดกว่านิดหน่อยนะครับของอาม่าครับเพราะว่าอาม่าเขาเขาจะตามใจหลานนะครับสังเกตดูได้นะครับว่าถ้าเป็นพวกอาม่าเนี่ยเขาจะตามใจหลานนะครับแต่ว่าเป็นพวกพ่อแม่เนี่ยไม่ใช่เลยครับ คือถ้าไม่มีถ้า เมียมาปุ๊บแม่ผมจะไม่ค่อยสั่งอะไรครับแต่พออาม่าเสียปุ๊บโอ้โหงานเข้าเลยครับ โอ้โห สั่งงานกันกระจุยกระจายเลยครับแต่ว่าดีนะครับเพราะว่า คุณจะได้ใช้ตัวนี้ไปตลอดชีวิตนะครับอย่างเช่นคุณว่ายน้ำได้นะครับคุณจะว่ายน้ำได้เป็นอีกหลายๆปีเลยครับ เชื่อผมครับถ้าคุณทำอะไรได้แล้วคุณจะทำอย่างนั้นสำเร็จนะครับ เหมือนกับที่เขาบอกนะครับ ว่าก้าวแรกมันยากเสมอนะครับ อ่าครับก็ประมาณเท่านี้แหละครับวันนี้นะครับอ่าครับขอจบรายการนะครับ ชวาบ